อ่าสวัสดีจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้สิพามาเบิ่งการ แกะ ผักหวานเนาะ ว่าเฮ็ดจังใด มันจังสิบ่ตายในการปลูก อาสิมีวิธีการเฮ็ดแบบใด ตัวนี้ก็ได้ความรู้มาจาก ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นบอกเนาะ มาจากสิพามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเนาะเพิ่นบอกว่า เริ่มต้นในการเฮ็ด ต้นผักหวานนี่ คือห้ามให้หากมันขาด ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นบอกมา ข่อยก็เลยมาบอกต่อจ้ะ ใส่กรรไกรตัดจ้ะหนีหนีเบิ้งเบิ้งเบิ้งให้ทายก่อน หมามากวนจ้ะ เฮาก็สิตัดใส่วิธีการตัดเนาะ เฮาสิตัดตัดตัดถุง เฮาสิบ่แกะ บ่แกะออกเพิ่นว่าให้ตัดถุงเอา เปอร์เซ็นต์การรอดมันสิสูงจ้ะ ตัวนี้เป็นเทคนิคดีๆที่เพิ่นบอกมาเนาะจ้ะเนาะเฮาก็จะนำไปใส่เนาะ แต่ว่าเฮ็ดแบบนี้มันก็ดีอีกแบบหนึ่งเด้คือมันมันเบาบ่านี่ ต้นไม้เฮาก็บ่ได้อันนี้นำ บ่ได้หักนำ มันก็บ่สู้หากมันนำ นั่นจ้ะ มาเบิ่งวิธีการถอด โอ้ มันก็ง่ายของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ อ่ะข่อยมือใหม่แต่ว่าก็มาเว้าสู่ฟัง นั่นจะหากมัน แต่ว่ามันมันบ่ได้แตกบ่ได้ขาดได้ เออดีของเพิ่นอยู่เด้อจ้ะ หลังจากเฮาเฮ็ดแบบนี้แล้วเฮาจังเอาไปลงหลุมเพิ่นว่า ซุปไปก่อน ก่อนสิเอาไว้ลงหลุมเอามาเฮ็ดให้ใหม่ต้นใหม่ เฮ็ดให้เบิ่งต้นใหม่อีกเนาะเพราะว่ามันมีหลายหลายถุงเพิ่นเลยเฮ็ดให้เบิ่งในหลายถุงจ้ะ เพิ่นบ่เสียดายเด้ เพิ่นซื้อมาแล้วล่ะ อาจารย์มาเบิ่งอีกถุงใหม่เพิ่นบอกว่าให้ใส่กรรไกรกรรไกรก็ต้องใส่กรรไกรที่มันเข่าแล้วก็มันคม ผักหวานผักหวานกำลังได้ซ้ำสิบเซนนี่จ้ะสิบเซนยี่สิบเซนตัวนี้ซื้อเบียร์น้ำเขา สามสิบห้าบาท ถ้าเขาพอเองก็บ่แพงหรอกจ้ะถ้าเขาพอเองก็แค่ บ่ถึงบ่ถึงบ่ถึงแพง ประมาณสิบบาท ซื้อในมันมากกับบ่ถึงอันนี้ซ้ำถ้าผู้เฮ็ดเป็นเนาะแต่ว่านี่เฮ็ดบ่เป็น เอาจับมาเบิ่งเขาก็สิตัดตัดตัด ตัดเพิ่นว่าห้ามให้ถือหากมันก็สิแม่นความเพิ่นนั่นล่ะจ้ะเพราะว่าเนาะสังเกตเบิ่งแล้วเนาะ โอ้มันก็ง่ายของเพิ่นเด้อจ้ะ อันนั้นน่ะจ้ะนะ มันก็บ่ถือหาได้จ้ะบ่โดนหากพร้อมถ้าเขาใส่กรรไกรถ้าเขาใส่มือสีกนี่ดินมันสิกระเด็น เออ อาเบิ่งจ้ะนี่ อันนี้จ้ะมื้อนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆเนาะจ้ะเนาะที่ได้ความรู้จากเพิ่นแล้วก็เลยมาบอกต่อเนาะ ถ้าว่ามันมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆเนาะ ถ้าสั่นขอกสิไปปลูกก่อนเด้อจ้ะเด้อคลิปหน้าไปเบิ่งเด้อจากการปลูก การปลูกผักหวานเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ละจ้าถ้าหากว่ามีอันใดค่ะตกบกพร่องก็คอมเมนต์มาแน่เด้อจ้าสำหรับผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญหลายๆเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังเป็นเกษตรกรมือใหม่เฮ็ดหยังก็บ่ทันเป็นดอกจ้า ก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะตัวใดหูเนาะ ที่เพิ่นบอกมาก็เลยเฮ็ดแบบเพิ่น จ้าคลิปนี้แค่ก็มีแค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ